สวัสดีครับนี่อยู่ช่องบังอูเช่นเดิมนะครับเพื่อนนะวันนี้ก็อยู่ในเกมแปะนอนนะท่านผู้ชม ทุน500ท่านผู้ชมขอรับที่ฝากเพื่อนกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องบังอูด้วยนะจ๊ะ เผื่อมีกิจกรรมดีๆจะได้แบบติดตามกันได้รวดเร็วนะจ๊ะท่านผู้ชมนะ ทุน500นี่ bet 3ก่อนแล้วกันท่านผู้ชม ไปลุยครับท่านผู้ชม มับ ยังไง มาเร็วเกมเร็วท่านผู้ชม ไปจ้า8หมุน8หมุนลุ้นระทึกท่านผู้ชม โอ้โหอย่างเหงาท่านผู้ชม โอ้โหเอ้ย โอ้โหเหงาเกิน บ้าไปแล้วท่านผู้ชม ไม่จ่ายท่านผู้ชม โอ้โห เหงาเกิน จังๆมาหน่อยดิวะนอนๆโอ้โหเกิน มาแล้ววับมับเข้าให้ท่านผู้ชมสวยอย่างเงี้ย สวยไหลไปต่อ มาดินะนอนแปะบอกมาดินะนอนจัดไป โหเบ็ด3อย่างเหงาท่านผู้ชม บ้าไปแล้วท่านผู้ชม โหจ่ายโคตรน่ารักท่านผู้ชม ยังไงยังไงดียังไงดี สวย จ่ายด้วยนะโอ้โหไม่ให้เข้าไปแล้วก็ไปเหงาอีกตามอุ้ยสวยนม โอ้ย โอ้ยเกิน สี่หมุนท่านผู้ชมยังไม่จ่ายเลย โอ้โหเกินไปเปล่าถามจริง ถามจริงฮัลโหล หมุนท้ายครับ โอ้โห บ้าเอ้ยกูละเชื่อเลย อย่างเหงาท่านผู้ชม เดี๋ยวลองเบ็ด10ก่อนท่านผู้ชมเผื่อมันจ่าย รอดไปเนาะเบ็ด10ไปต่อลูก โอ้ย เข้าฟรีอย่างบ่อยแต่ไม่จ่าย ฮัลโหล เกิน สวยอยู่อย่างเงี้ยสองหมุนสุดท้ายท่านผู้ชม188ท่านผู้ชม ได้อยู่ไม่แย่ พอได้ยื้ออยู่ท่านผู้ชม เฮ้ยเอาอีกแล้วมาดิ สวยอย่างเงี้ยสวยท่านผู้ชม ลุ้นนานเกิน เอาอีกแล้ว แต่ไหลว่ะท่านผู้ชม อุ้ยแต่ยังไหลอยู่ท่านผู้ชม เฮ้ยสวย บ้าเอ้ยให้ลุ้นตั้งนาน ยังไง ยังไงแปะฮัลโหลแปะ โอ้แปะติดตลกซะแล้วแปะ แปะฮัลโหล สองหมุน หมุนท้าย โอ้84 บาทท่านผู้ชมโอ้ตายแปะ อย่างนั้นแหละ อย่างนั้นแหละแปะสวย สวยแปะ แก้วไปเรื่อยๆแปะไปเรื่อย สวยเต็มแผง หวานเจี๊ยบแปะ เฮียแปะเอาเรื่อง มาอยู่แปะไม่แย่ แก้ว สวยไปก่อนไปก่อนลูกไปก่อนโอ้โหอย่างนั้นแปะเต็มแผงไปดิ โอ้โหแปะเอาเรื่องว่ะ เริ่มไหลเริ่มไหลท่านผู้ชม สงสัยต้องหนีนะท่านผู้ชม ยังไงยังไงแปะ โอ้โหแปะมึงเหงาเกิน แปะฮัลโหล โอ้กูละเชื่อเลย40 บาท แปะ มึงเกิน กูงงกับแปะเลยวันนี้ มึงเข้าบ่อยจัดเลยแต่มึงไม่จ่ายมาแปะ เนี่ยข้างนอกไหลเดียวอีกแปะ มับเขาให้นี่ไปดิสวย สวย อย่างนั้นแหละ มา จ่ายสักทีจะหนีแล้วเนี่ยแปะ แม่งเกินไปว่ะท่านผู้ชม ห้าหมุนท่านผู้ชม โอ้ย เซ็งว่ะท่านผู้ชม กี่รอบมาถึงจะจ่ายท่านผู้ชม โอเค96 บาทท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันใส่ต้องหนีเลยท่านผู้ชม เฮ้ยสวย เฮ้ยสวยท่านผู้ชม โอ้โห น่ารักท่านผู้ชมประมาณนี้แล้วกันนะท่านผู้ชมนะแล้วแปะนอนฝากกดไลค์กดแชร์ subscribe ช่องบังอูด้วยนะจ๊ะสำหรับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ